สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับช่องพังดอกแก้ว family นะครับ ก็ อ่าเรากลัวเย็นมากนะครับวันนี้ก็ขายหมดช้ามากเลย กลัวกลับช้านะครับเดี๋ยวพาน้องกลับดึกกลับเย็น ก็รถลูกควานไปอยู่ที่เอาไว้นู่น ก็ไม่มีไฟด้วย กลัวกลับดึกขี่ยาก เดี๋ยวก็จะ อ่า เอาใส่ เอาใส่ย่ามไปนะครับให้น้องกินระหว่างทางด้วย เดี๋ยวลูกควานก็จะขึ้นแล้วก็จะถ่ายให้ดูด้วยนะครับ พาน้องดอกแก้วไป ให้กินระหว่างทางด้วยเอาใส่ย่ามไปให้น้องกิน ช่วงเย็นก็จับแบบนี้เลยนะครับเวลาจะพาน้องกลับบ้าน อ่ากลับหลักหลักน้องนะครับ กลับหลักน้อง อันนี้ก็พาน้องกินกินน้ำก่อน เดี๋ยวก็จะพาไป น้องกินน้ำให้อิ่มก่อนนะครับผม พระอาทิตย์สวยเลยครับพระอาทิตย์ตกแม่น้อยแม่ น้องก็ยังกินอยู่ กินน้ำอยู่ แม่ควานเดี๋ยวส่งกันสั่นให้ลูกควานด้วยนะ ส่งขึ้นแบบนี้เลยเด้อ เนี่ยถือขึ้นไปตรงๆแบบนี้เลย
ไปคว้าตึกใจของให้
รอเออเบียร์เจอสัก
ซอยอึงบ่ตรงกระเป๋า ซอยกระเปีย
เดี๋ยวมองมองกระจำไทยเบียงปอยดอนไหน โอ้โหโอ้โห ทำอะไรโอ้ยเล่นน้ำเล่นน้ำ ก็บอกลูกควานได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงสองคลิปเลยคลิปเต็มกับคลิปแบบตัดต่อนะครับผม จะลงสองคลิปเลย แม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็บอกลูกควานได้ ว่าอยากชมแบบไหนแบบ แบบรีนะครับแบบอ่าไม่เสียเวลากับกับคลิปเต็มเดี๋ยวจะลงสองคลิปเลยนะครับ ให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้เลือกกันว่าอยากชมคลิปแบบไหนนะครับ กินเยอะเลยนะครับวันนี้ กินน้ำเยอะเลย กินน้ำอ่าน้องดอกแก้วก็จะกินน้ำแบบแบบในสายเยอะกว่านะครับมันจะสะอาดกว่าเดี๋ยวลูกควานจะขึ้นแล้ว
เอาน้ำใส่ด้วยบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น เอา เก็บแล้วเก็บมา เก็บบนสูง ถ่ายวะ
<laughs>
ถ่ายวะเอาบินไปเดือด เดี๋ยวจากน้ำเดี๋ยวตัวเจ๊งเนี่ยตัวติด
ใส่ไม่ถึง ใส่ไม่ถึง
ยับยับยับ ยับอีตื้น
หมดแล้ว
นี่กูกูยังไม่อาตัวเจ๊ง ตามชอบพอนะครับเดี๋ยวน้องร้อน
มีก็ตื้นเลยแบบนี้
เนาะ
มาฟาสุนมาสิตื้อสุน
มาแกมา
ย่ามมาก่อนนะแม่ควานพ่อควานส่งย่ามให้หน่อย
แม่ย่ำ
นะเอ็ดดี้เลย
ลอง
หมุนหมุนหมุน
ขอแล้วขอแล้ว
มาเร็วแม่ควาน
หมุนเลยหมุนเลย
ดอกแล้วขอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเปียกพ่อพ่อเปียกพอแล้ว
สูงอีกนั่นจับปลายๆดิแม่ควาน เออเรียบร้อยครับผม นี่
ถอยเลย
มุมมุมสูงบ้างนะครับถอยเลยถอย
โอกินแล้ว
ดูดูมือดูมือทำอะไรโอ้โหเห็นปุ๊บขอกินเลยนะครับ โอ้ย เอาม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 า โอ้ยขอกินเลยรู้ดีนะเนี่ยเรื่องกินเนี่ย เรื่องกินนี่รู้ดีเลย
เออจีเลยกับบิ๊กกันย้อนกินเนาะ
รู้ดีเลย
รู้คนให้
อีเลยอีเลยเบียร์ว่าเอง
ที่ว่าดงเคยอัดไป
เดี๋ยวโอ้ยจกใหญ่เลยแป๊บหนึ่งดอกแก้ว ดูครับดู อืมเดี๋ยวให้น้องกินระหว่างทางไปด้วยนะครับแล้วก็จะไปเทให้น้องกินที่นู่นด้วย ลูกขวัญก็จะลงคลิปเต็มด้วยนะครับผมให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูกันเอาถอยเร็วถอยเร็ว ไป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  เย็นแล้วเนี่ยเย็นแล้ว สายก็ยังไปไม่หมดเลยนะครับเฮ้อ ไปก่อน โอ้โหฝ่าดงเลยลูกควานนี่ต้องก้ม เฮ้อ เอาบนสูงบนสูง นี่โอ้ยดินเต็มมือเลย เฮ้อ ไปทางนี้นะไป ไปหาน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยแป๊บหนึ่ง ดูรอรอฟังเสียงนะครับรอฟังเสียง รอฟังเสียงนะครับ โอ้ยคุณแม่ลินลี่จัดก่อนเลย เฮ้อ เอาละเอาละ ดู น้องสุพรรษา โอ้โหคุณแม่ด้วย นี่เจอเพื่อนอ่าดอกแก้วกลับแล้ว จกใหญ่เลย จกใหญ่เลยดูครับดูทั้งแม่ทั้งลูกเลยวันนี้ เฮ้ย น้องวันดีก็ด้วย เดินขังเลยโอ้ยตายแล้ว เฮ้อ ไปแล้วนะครับน้องวันดีกลับบ้านเอ้ยน้องดอกแก้วกลับกลับหลักแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้น้องกินอีก บนสูงเร็ว
ไม่สูงได้ไหม
โอ้ยต่ำๆก็พอแค่จับตึงอ้อยก็พอแล้วไปแล้วน้องดอกแก้ว กลับหลักแล้วนะครับ รวยเย็นมาก โอ้มือดูมือ ดูมือ ขออย่างเดียวเลยนะครับ ยกหัวยกหัว เอาบนสูงเร็ว อืมระหว่างทางนะเดี๋ยวให้น้องกินไปเรื่อยๆ นี่นะครับทางกลับน้อง ผ่ากลางหมู่บ้านเลยผ่าหมู่บ้านเลย เราตามซอกซอยไปจะได้ไปถึงเร็วๆไปทางอีกทางหนึ่งนี่จะอ้อมมาหน่อยไปทางนี้ดีกว่าจะได้ไปถึงเร็วๆนี่ก็เย็นมากแล้วนะพระอาทิตย์ตกแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดอกแก้วนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวครอบครัวของเรานะครับดอกแก้ว family จะได้ผลิตคลิปดีๆมีคุณภาพให้แม่ๆจีได้ชมความน่ารักของน้องช้างของเรานะครับน้องดอกแก้ว โอ้นี่ไปแล้วไปแล้วซอยเล็กแล้ว ซอยเล็กแล้วดอกแก้ว เอาเอาบนสูงเร็ว งึบนี่ สายไฟนี่ก็ต้องแบบอย่างนี้เลยนะครับนี่สายไฟต้องมาตะขอแบบนี้เฮ้อ จะได้ไม่ต้องโดนน้องช้าง มีอีกอุปสรรคหนึ่ง อุปสรรคหนึ่งครับไอ้ต้องก้มหลบ อึ๊บโอ้ยลำบากมากโอ้โห กล้องเกือบพังโยกทีนี่กล้องเกือบพังครับ อีกยาวไกลครับหลักน้องให้น้องได้กินไปเรื่อยๆ มีบักแตงโมด้วยครับผมเอาบนสูงแล้ว บักแตงโม เออ ดูมือนางไม่เอาลงเลย ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปกินอีก ไอ้มือนี่ไม่ยกไม่เอาลงเลยนะมือดูสวยๆน่ารักน่ารักเลย โอ้ยใจอ่อนเลยลูกค้านี่ใจอ่อนเลยเห็นน้องทำมือแบบนี้เนี่ย ดู step นะครับดู step ตึ๊บตึ๊บนี่ดูโอ้ขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ก็เสียงดังนะครับรบเสียงรบกวนเยอะเลย ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับมือไม้แล้ว ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวจับให้กิน เอาเอา เรื่อยๆเลย ไกลอยู่นะครับนี่ เสียงดังเกินพอ เฟียงด้วยตะขอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกรอบเดี๋ยวเฟียงด้วยตะขอเลย กินเรื่อยๆครับน้องดอกแก้วแล้ว แม่เพิ่งหมดไปเองนะครับ สงสัยไม่ถึงแน่เลยนี่แต่ขอกินขนาดนี้เนี่ย นี่ก็เป็นที่อ่าไม่ไม่ซีนะอุดหนุนมาแล้วยังเหลือกลัวน้องกลับดึกก็เลยเอาไปให้กินที่หลักแล้วก็ให้เดินกินไปด้วย จะได้ไม่ดึกมากนะครับไปถึงก็จะได้อ่ะค่ำๆหน่อย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลูกควานด้วยนะครับช่องเล็กๆของเราก็ยังน้อยอยู่นะครับผมได้ห้าร้อยท่านก็เวลาไลฟ์ก็มีผู้ชมเคยช่องเรานี่เคยสูงสุดยี่สิบคนนะครับยี่สิบท่านเข้ามาชมพร้อมกันทีเดียวยี่สิบท่านนะครับก็ยังเป็นสถิติที่ยังไม่มีไม่มี เอฟ ซี ท่านใดมาลบล้างออกได้นะครับก็เข้ามาชมกันเยอะๆนะครับผมจะได้ล้างสถิติเก่าเรา ต้องนัดกันด้วยนะครับจะได้จะได้พร้อมกันเอาเร็วมาแล้วปึ๊บนี่ ดูมือครับดู แป๊บครับดอกแก้วแป๊บนึงแป๊บนึงเอานี่เอามีกล้วยเดี๋ยวเรามี โอ้ยไม่หมดเอาเอาหมด <laughs> ไม่หมด ใกล้จะหมดแล้วครับผม เอาไว้ให้น้องไปกินที่หลักด้วยอ่ะอันสุดท้ายแล้ว นี่หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวให้แม่ เอฟ ซี ได้ดูมุม มุมแบบลูกควานเห็นนะก็จะเห็น มุมแบบชาวช้างเวลาขี่ช้างนะครับเวลาควานช้างขี่ช้างจะเห็นประมาณไหน ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยดูค่ำแล้ว กล้องก็ไม่ค่อยดีนะครับเวลากลางคืนเนี่ย เออ โยกใหญ่เลยดอกแก้ว เอาเอา รถก็ช่วงนี้ก็สัญจรกันเยอะนะครับ ไปเรื่อยๆไปครับผมยาวๆไป ฟ้าก็ครึ้มแล้วกล้องก็ไม่ค่อยดีนะครับกลางคืน แย่เลยทีนี้ ดูดูจากอันนี้แบบโทรศัพท์แบบมีกล้องดีหน่อยแบบกลางคืนก็จะมีแสงช่วยให้สว่าง ดูครับเริ่มเปิดไฟเปิดอะไรกันแล้วนะครับในในที่นี้จริงๆก็ครึ้มๆแล้วนะครับกล้องโทรศัพท์มันทำให้สว่างขึ้น <laughs> อ่าน้องแอนครับผมโอ้ยขี่ผ่านเสียดอกแก้วเลยเมื่อกี้ก็ควานควานควานดอกแก้วเอ้ยควานควานน้องแอนนะครับผมขี่ผ่านโบกมือทักทายกันครับปกติธรรมดาคนรู้จักกันนะครับผม ก็ได้ได้คุณพ่อช่องช่องอื่นๆก็ได้คุณพ่อมาหมดเราได้คุณแม่สายลมนะมาช่วยปิดให้น้องดอกแก้วเรา วันนี้เย็นนะครับผมหกโมงเลยแต่ว่าไม่ได้คุณแม่มาช่วยนี่โอ้ยอีกนานเลยวันนี้ ไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่า ก็ถ้าว่าไม่หมดจริงๆก็คงต้องพาน้องกลับเลย ดีนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดจริงๆครับคุณแม่ก็มาช่วยเราจนหมดไป อีกหนึ่งวัน เออ ไอ้ปล้มไอ้ปล้ม คุณลุงถามนะว่าอ่ะ สัตว์กู อะ เราโควิดเดย์เราปิดโรงเรียน เอ๊ะเซียนเจียงเนี่ย เออ คุณลุงก็ถามนะว่าน้องน้องทำไมอ้วนจังท้องหรือเปล่า ก็บอกเลยนะอ่าทับอยู่ยังไม่อ้วนเออยังไม่ท้อง รอลุ้นอยู่ครับ อ่าแล้วก็ ไม่ได้ไปโรงเรียนหรอ ก็บอกว่าอ่ามาช่วยพ่อแม่ไลฟ์ไม่ได้ไปโรงเรียนเลย ได้ไปทำงานกับช่างเอไหมอ๋อไม่ได้ไปครับเลี้ยงช้างอย่างเดียว อ่าช้างมาแล้วนะ อ่าช้างช้าง หัวเราะ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
มามามาหาป้า
อย่าว่าเด้อไหมไอ้ปลอนละ ฮะ ไอ้ปลมครับ มีแต่คนถามเลยนะครับว่าท้องหรือเปล่า ไม่ได้ท้องนะครับอ้วนเฉยๆ
ยายพานนะบ่ยายพาน
เอ๊ะนำไปตวงอาเจียงหนึ่ง นะแม่ควานแม่ควานมายืนรอ ยืนดูนะครับ แม่ควานมารับนะครับผม เออ เอาเอาแม่ควานอยู่ไม่ไปเลยนี่
ไปไปไป ไป
ได้แม่ควานเดินนำหรือไง เออ เดี๋ยวมืดเดี๋ยวมืด นู่นพ่อควานมาแล้ว พ่อควานไปเทน้องแล้วไปเร็วๆไปเร็วๆ สุดคอนกรีตนี่เลยนะครับหลักน้องดอกแก้ว นี่ก็ อ่าฟ้าอ่าพระอาทิตย์ตกแล้วนะครับผม ครึ้มครึ้ม ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะครับน้องก็ยังช่องเล็กๆอยู่ ก็ได้คนคนละแรงนะครับกดไลค์กดติดตามให้น้องนะครับเราจะได้เป็นครอบครัวใหญ่กว่าเดิมนะครับผม ตอนนี้ก็ยังเล็กอยู่ขอบคุณแม่แม่ซีทุกๆท่านนะครับที่ไม่ทิ้งน้องดอกแก้วไปไหนอยู่เป็นกำลังใจให้น้องเสมอโอ้ยเอ็นใหญ่เลยเห็นข้อความไม่ความ เอ็นใหญ่เลย เออ เอาเอาล็อกแรกเลยทีนี้ โอ้ยอย่างนี้ต้องลงแล้วเดี๋ยวขอแป๊บนึงครับเอายกขาเอานี่ ยกขา ไม่ได้เลยโอ้ยบากลูกควานอีกแล้ว รองเท้าไม่ได้ใส่ด้วยเออไปเร็วๆเออ ไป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  เออไปไป เออไปเร็วๆ ไปไหนน่ะเร็วไปไหน เอาเอา โอ้ยรออีกยังจะรออีก เย่เลยแบบนี้เราแก้วกลับย่องไม่ได้ด้วย มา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  มาดูพระอาทิตย์ตกแล้วนะครับทางนู้นแต่ยังมีแสงอยู่ มา ความไม่อยู่นี่พูดยากยาก เร็วเร็วเร็วนี่ตะกอนี่มาเร็วมาเร็ว มามามา มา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  โอ้ยเมื่อกี้นี่เดินเต็มถนนเลยนะครับดอกแก้ว มา ดึกแล้วเนี่ยค่ำแล้วเนี่ย รถยังมีไฟอยู่โอ้ยเร็ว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  มา ต้องเกี่ยวหูน้องไว้นะจะได้เดินเร็วๆนี่เห็นไหมมาเร็วเลย เกาะไว้อย่างนี้เฉยๆนะครับเกาะไว้ จูงน้องไปเดี๋ยวน้องเดินช้า เร็วเลย เร็วเลย ดูครับดู เตรียมจอเลย เร็วเร็วเร็ว มืดแล้วเนี่ยโอ้ย จูงไปเลยนะพี่ ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วดอกแก้ว มืดเลยเห็นไหมมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ยครึ้มจนได้เป็นตัวโป๊ะ เออ เออไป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 หาน้ำฝนไป เออ เดินเต็มทางเลย เออ ไปวะ <laughs> ไม่ไปนะครับ มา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  มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆ ไปเร็วๆโอ้ยอย่าเดินกลางทางดิ ไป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  มา วิ่งหนีเลยวิ่งหนีเลย มา โอ้ <laughs> วิ่งหนีเลย มามามา เอาเอาวิ่งตามเร็ว มาเร็วมาเร็ว รีบกลับหลักเรา มา ดูดอกแก้ววิ่งมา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  มามา เร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว มา โอ้ยลูกควานเมื่อยแล้วนี่ ไม่ทำแบบนี้เดี๋ยวดอกแก้วช้าอีก มามามา หอบเลยโอ้ย อย่าทำดอกแก้ว ดูดู speed มาแล้วครับ speed มาแล้ว speed มาแล้วโอ้ยทันจนได้ ถึงยังใกล้ถึงยัง โอ้ย หอบเลย หอบเลย อย่าพาลูกควานวิ่งนะดอกแก้ว อืม โอ้มีแฟลช ลืมเปิดแฟลชตั้งนาน ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว แมลงก็พอแมลงนะครับ ถึงแล้ว โอ้ยเดี๋ยวดอกแก้ว หอบแล้วนี่ มือจนได้นะครับ เห็นแต่ลูกตาเลยลูกตาสะท้อนไฟ แมลงวันแมลงหวี่อะไรเยอะเต็มเลยนะครับตอนนี้ หอบเลย ไปไปไป เอาหอบเอาหอบเอานี่หอบเอา หอบมาหอบมาหอบ หอบมา โอ้ยดูหอบ นี่ ประควานเตรียมมาไว้ให้ มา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  ไปไหนนะนี่ผลไม้อยู่นี่เนี่ย มาเร็วมากินเร็ว หอบเลย <laughs> ลูกควานหอบเลย โอ้ยกล่องก็ไม่ดีเนาะกลางคืนนี่ ไหนปิดแฟลชสิ ไม่ต่างกันมากนะครับ เปิดแฟลชดีกว่าครับจะได้ชัดๆ ก็เดี๋ยวสักอ่าสามสิบนาทีนะครับเดี๋ยวลูกควานก็จะขอปิดแล้วให้น้องได้กิน ก็มาให้แม่แม่ซีได้ดูว่าอ่าน้องได้กินจริงๆนะครับไม่ได้เอาไปขายต่อ เพราะพรุ่งนี้เราก็ไม่ได้ไลฟ์เหมือนกันอ่าหรือว่ายังไงเราก็ซื้อตรง ถ้าว่าขายหมดแล้วก็คือให้น้องกินเลยเราไม่มีว่าเก็บเอาไว้ที่ขายเราเก็บเอาไว้อีกไม่มีครับผม ถ้าว่าขายหมดก็คือหมดเลยอันไหนที่ทำเอาไว้ทำให้น้องกินแล้วก็คือ เอามาขายก็คือขายเลย ลูกควานหอบอยู่นะครับ แมลงหวี่แมลงวันเต็มเลยนะครับตอนนี้ โอ้ยตอมเต็มกล้องเลย ดูครับดูเอาเอา โหมืดแล้วจะถึงสามสิบนาทีไหมเนี่ยดอกแก้ว ยี่สิบเจ็ดนาทีพอ เดี๋ยวต้องไปตัดอีก <laughs> นานเลย ไม่รู้ว่าจะได้ลงตอนไหนนะครับคลิปนี้ พรุ่งนี้ก็ติดงานด้วยโอ้ยแย่ ดูรถลูกควาน มันเก่า ให้ดอกแก้วได้กินยังไม่มัดโซ่อีก ตั้งกล้องไว้ก่อน <coughs> สวัสดีจ้าลาแม่แม่หน่อยสวัสดีจ้าเสียงหวาน เสียง เออเสียงอีกเสียงอีก เสียงก่อนเร็วเสียง เสียงเร็ว เออ มืดแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวโยนหญ้าให้น้องก่อนนะครับผม ลูกควานยกไม่ขึ้น โอ้ยหอมใหญ่เลย หมดแล้วนะครับนี่ ยาด้วย ยาด้วยแล้วก็ผลไม้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณแม่แม่อ่า เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ นี่แล้วก็ ให้ดอกแก้วได้กินจริงๆนะครับ เราไม่ได้เอาไว้ขายต่อนะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยครับ ขอบคุณครับ